นี่คือใยแมงมุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ถูกพบอยู่ในถ้ำกำมะถันบริเวณพรมแดนระหว่างกรีซและแอลเบเนีย อาณานิคมใยแมงมุมแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของแมงมุมราว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตัว ที่ต่างถักทอใยเชื่อมต่อเป็นผืนแผ่นเดียวกัน จนมีขนาดใหญ่ครอบคลุมเกือบทั่วผนังและเพดานถ้ำ และเรื่องที่แปลกมากกว่าขนาดของใยแมงมุม คือการที่ในใยผืนนี้มีแมงมุมอาศัยอยู่ร่วมกันสองชนิด คือแมงมุมทอกรวยหรือแมงมุมบ้าน และแมงมุมทอแผ่นหรือแมงมุมแคระ ซึ่งโดยปกติแล้วเป็นสายพันธุ์สันโดษที่ไม่เคยถูกพบว่าสามารถอยู่ร่วมกันได้มาก่อน อีกทั้งสภาพแวดล้อมของถ้ำยังเต็มไปด้วยกำมะถัน ซึ่งมีความเป็นพิษระดับสูงหนึ่งในทีมผู้ค้นพบกล่าวนะคะว่า ครั้งแรกที่ได้เห็นใยแมงมุมนี้ก็รู้สึกถึงความชื่นชม และความเคารพในธรรมชาติ และนี่เป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถสร้างได้ ทำได้เพียงสัมผัสความมหัศจรรย์เหล่านี้ด้วยตาของตนเองเท่านั้น การค้นพบครั้งนี้แสดงให้เห็นนะคะว่าโลกธรรมชาติยังคงมีเรื่องน่าประหลาดใจมากมายรออยู่ บ่อยครั้งที่เราคิดว่าเรารู้จักสายพันธุ์หนึ่งอย่างถ่องแท้ แต่การค้นพบใหม่ที่ไม่คาดคิดก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ